สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam Forty-two นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เข้ากรุงเทพนะครับ เข้าไปลุยงานใหญ่กันนะครับ ก็ไปที่เอกมัย 30 นะครับ ปลายทางก็ศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ ของหลักๆใหญ่ๆนะครับ ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็เตียง แล้วก็ฟูก 5 ฟุตนะครับ แล้วก็พวกตู้รองเท้า เครื่องซักผ้านะครับ ใหญ่เลย ไม่รู้ว่าจะใส่ไปหมดหรือเปล่านะครับ แต่ที่คำนวณดูน่าจะได้นะครับ แต่ต้องเปิดท้าย เปิดท้ายก็มีความเสี่ยงครับ วันนี้เหมือนฝนจะตกด้วย ออกกันแต่เช้าครับ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับ ตอนนี้จะออกเขตจตุจักรนะครับ จะมุ่งหน้าไปเอกมัย 30 นะครับ เป็นหอพักนะครับ เห็นบอกว่าอยู่ชั้นหนึ่ง ก็ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะครับ ลูกค้าก็น่าจะเก็บของเตรียมของอะไรไว้รอเราแล้วนะครับ เพราะว่าใกล้ถึงเวลานัดหมายนะครับ ตอนนี้ก็ 9:30 แล้วครับ อีกครึ่งชั่วโมง อีก 20 นาทีน่าจะถึงนะครับ น่าจะทันเวลาพอดี เจอกันที่นู่น เส้นนี้ก็ผ่านบ่อยนะครับ แต่จำไม่ค่อยได้เลยนะครับ ตาม GPS อย่างเดียวเลย GPS ลูกค้าส่งมาให้เมื่อคืนนะครับ เป็นชื่อหอแล้วก็ที่อยู่เฉยๆนะครับ ให้เราค้นหาจับมาเอง แต่ก็น่าจะตรงอยู่ครับ GPS ที่เขาส่งมา location นะครับ ส่วนมากก็อาศัยแบบนี้แหละครับ อาศัยโทรศัพท์มือถือนะครับ ของใกล้ตัวเราใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ไม่รู้เส้นทางก็ต้องทำงี้แหละครับ ทำไงได้ แต่ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ยังไม่เก่งเส้นทางวันนี้ วันหน้าก็อาจจะไม่ได้ดูแล้วนะครับ มันก็ไม่แน่นะครับคนเรา โอ้โห ทางแคบมากนะครับ รถสวนมานี่เราจะไปยังไงเนี่ย ถึงแล้วครับ นี่ก็กลับรถมานะครับ เดี๋ยวจอดตรงนี้ ลูกค้าเตรียมที่จอดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ข้างกำแพง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ พอดีเลย ที่ขาวๆนี่ก็คือเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็พวกกล่องนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะได้เปิดท้ายนะครับ สุดท้ายน่าจะไม่ได้เปิดนะครับ ดูของแล้ว โชคดีของเราไปนะครับ ที่เป็นตู้เล็กแล้วก็ของเล็กๆนะครับ ตู้เสื้อผ้า ตู้รองเท้านะครับ ตู้เย็นที่หลักๆใหญ่ๆ แล้วก็เตียงนอน 5 ฟุตนะครับ แล้วก็ฟูก หมดพอดีครับ ไม่ต้องเปิดท้ายเลย ปิดตู้ได้ด้วยนะครับ ลูกค้าก็มุ่งหน้าออกไปก่อนเราแล้วนะครับ เมื่อกี้เรายัง เอาที่นอนเอาตู้เย็นเข้าที่เข้าทางไม่ได้นะครับ เสียเวลาไป ก็เลยให้ลูกค้าออกไปก่อนเลย ไปเจอกันที่นู่น ที่ศูนย์ราชการนะครับ นนทบุรี ก็ให้เขาไปเตรียมอะไรหาที่จอดให้เรานะครับที่นู่น จะได้สะดวกสบาย ขับรถส่วนตัวไปนะครับ ออกไปก่อน น่าจะห่างกันไม่เกิน 20 นาทีครับ เข้ากรุงเทพของเรานะครับ เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงยังไงไม่รู้ครับ ไม่ค่อยรู้เส้นทาง ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาศัยอ่านป้ายอ่านอะไรเอานะครับ ขอแค่อ่านออกเขียนได้ก็ไปได้แล้วครับ ทุกที่เลย เล่นมือถือเป็นนะครับ นี่เข้ามาตรงซอยแล้วนะครับ มันจะเป็นคอนโดนะครับที่นู่น ที่ข้างหลังศูนย์ราชการลูกค้าบอก ต้องเข้าไปซอยลึกหน่อยนะครับ มันอยู่ข้างในลึก ตอนนี้ก็โทรบอกเขาไปแล้วครับว่าจะถึงใกล้จะถึงแล้ว เขาก็จะลงมารอนะครับ เดี๋ยวจอดข้างรถเก๋งนี้ดีกว่านะครับ ถอยหลังเข้าเลย ติดเสานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ขัดขวางเท่าไหร่ ชั้น 3 นะครับ ที่นี่ก็ มีลิฟต์นะครับ ลิฟต์ตรงชั้นเลย ง่ายๆ สะดวกสบายนะครับ เหลือขึ้นเที่ยวสุดท้ายแล้วครับ ก็ประกอบเตียงให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าเรารื้อของเขา ก็ง่ายๆครับ ชิวๆเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ บ่ายโมงครึ่งนะครับ เสร็จพอดี มาตั้งแต่ 10 โมงนะครับ ถือว่าไม่นานเท่าไหร่นะครับ เร็วอยู่ ตอนแรกคาดการไว้ คิดว่าน่าจะเย็นนั่นแหละกว่าจะเสร็จ เพราะว่าเราไม่เห็นของว่าของมันจะใหญ่จะเล็กยังไงนะครับ ไม่ได้บอกลูกค้าส่งรูปให้ดู บอกแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันไปขนของเหมือนเดิมนะครับ ถึง 31 นู่นแหละครับ วันสุดท้าย ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวไปที่ก๊อฟวิวนะครับ ม.ธรรมศาสตร์รังสิต ใกล้ๆเรานี่แหละครับ ที่ประจำเราไปบ่อยนะครับ ปลายทางก็อยู่ที่คลอง3นะครับ ของพรุ่งนี้ ของก็น่าจะเป็นนักศึกษาทั่วไปนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ